อกดีไซน์เอ้ยที่บ้านตาเอกเองนะฮะผมนะฮะไปพูดชื่อช่อง Facebook นะไอเรื่อง Facebook เนี่ยตาเอกล้มเลิกไปแล้ว นะฮะ กับผู้ติดตาม 5,000 กว่าก็ล้มเลิกแล้วนะไม่ไหวยิ่งทำยิ่งปวดหัวใจนะฮะ <coughs> นะครับ <coughs> ตอนเช้าพี่ๆคงอาจรีบไปทำงานกันนะฮะ คงไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูเอกเท่าไหร่นะฮะ นะครับก็บรรยากาศยามเช้าบ้านตาเอกนะฮะ กลางทุ่งนาเลยนะครับผมบรรยากาศโคตรดีนะฮะ นะครับ บรรยากาศที่ หลายๆคนโปรดปรานนะฮะ ผมก็อยู่ที่เนี่ยมานะครับแต่เรียนป.1 นะครับ นะฮะ ก็ผูกพันกับที่นี่มากนะครับ ก็ชีวิตที่เรียบง่ายสไตล์ตาเอกนะฮะ ก็มีต้นกล้วยนะฮะ <coughs> ต้นกล้วยนี่มีเยอะเลยนะฮะ นะครับ ต้นกล้วยเนี่ยปลูกไว้เยอะมากเลยนะครับ <coughs> นะครับ ฝากนะครับสวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังกันทุกคนนะครับผม <coughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตาเอกด้วยนะครับผม <coughs> นะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยจะมีงานของญาติเอกแล้วนะครับงานบวชเดี๋ยวเอกว่าจะไปทำคลิป แก้ผ้าเต้นเลยดีกว่านะ ถ้าเกิดใครให้เอกใครอยากเห็นเอกเต้นนะครับ พี่ๆคนไหนหรือ FC คนไหนนะครับอยากจะเห็นเอกเต้นนะครับผมเอาเต้นแบบยาวๆเลย เต้นแบบ กะโหลกกะลาเลยอ่ะ เต้นแบบ ไอ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เต้นกระจุยกระจายเลยถ้าใครอยากเห็นเอกเต้นนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วย คอมเมนต์ยกนิ้วโป้งไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเดี๋ยวจะจัดให้ดู ถ้ามีคนคอมเมนต์คลิปนี้นะครับถ้ามีคนคอมเมนต์ถึง50คนนะครับผมงานบวชจะถึงอีกประมาณ 2-3 วันนะครับเดี๋ยวเอกจะเต้นให้ดูสวัสดีครับพี่สวัสดีที่เข้ามารับชมช่องตาเอกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยวันนี้ตาเอกก็มาถ่ายบรรยากาศบ้านๆนะครับบ้านตาเอกเองนะครับผมกลางไร่กลางนากลางป่ากลางสวนนะครับผม นะครับ บรรยากาศดีมากเลย ต้นกล้วยเป็นพันต้นเลยนะครับ ปลูกไว้ นะครับผมพี่ๆท่านไหนอยู่กรุงเทพไม่มีกล้วยกินก็มาเก็บที่บ้านตาเอกได้ นะครับ มาเก็บเอาไปเลย หรือจะตัดเอาไปทั้งต้นเลยตาเอกก็ไม่ว่านะครับ ผมสวัสดีพี่ๆทั้ง4คนที่เข้ามารับชมนะครับ ผม เดี๋ยวอีก2วัน3วันนะครับ จะมีงานบวชของหลานตาเอกนะฮะ มีดนตรีด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเห็นตาเอก ไปแก้ผ้าเต้นนะครับ เอาเต้นกระจุยกระจายเลยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อย เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนคอมเมนต์ถึง50คนนะครับ เดี๋ยวตาเอกจะจัดให้เลย เดี๋ยวตาเอก ไปสั่งทำชุดแบบทุเรศทุลังก่อนนะครับ เพื่อไปเต้นในงานนี้โดยเฉพาะนะครับตาเอกไม่ได้อยากไปงานหรอก แต่ตาเอกอยากไปทำคลิปแค่นั้นเองนะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยนะครับผม เดี๋ยวตาเอกจะไปเต้นให้ดู เดี๋ยวจะ หน้าด้านไปเต้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะครับ ครั้งแรกในชีวิตเลย เกิดมาไม่เคยเป็นคนหน้าด้านขนาดนี้นะครับผมนะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ดีมากเลยอากาศดีมากเลยครับตาเอกที่เนี่ยนะครับตาเอกอยู่มา สวัสดีพี่ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตาเอกด้วยนะครับผมที่นี่นะครับตาเอกก็อยู่มาตั้งแต่เด็กแล้ว ตอนนี้ตาเอกอายุ36ปีนะครับ อยู่ที่นี่มา36ปีเต็มๆนะครับตาเอกไม่ใช่คนที่นี่นะครับ แต่มาเกิดที่นี่นะครับผม แม่เป็นคนนครนายกนะครับ ผมองครักษ์ส่วนพ่อตาเอกเป็นคนกำแพงเพชรนะครับผม ส่วนตาเอกได้แฟนเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับ เพ <coughs> ราะว่าตาเอกเป็นทหารอยู่กองบิน4ตาคีนะครับผม แล้วก็พอปลดประจำการตาเอกเบื่อไม่อยากสมัครต่อไม่อยากเรียนทหารต่อเอกก็เลยออก ลาออกมานะครับมาใช้ชีวิตบ้านๆแบบนี้นะครับผมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ กลางทุ่งนากลางไร่กลางสวนนะครับ ผม ตาเอกคิดว่าบรรยากาศมันดีแล้วก็ สนุกสนานเงียบสงบ นะครับผมเพราะว่าความจริงส่วนใหญ่อะตาเอกเป็นคนเงียบๆตาเอกเป็นคนไม่ค่อยวุ่นวายใครพี่น้องมีเยอะนะครับ แต่ตาเอกไม่ค่อยสุงสิงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเราเนี่ย ถึงจะอยู่กันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยก็จริง แต่เมื่อ มันมีคำว่าเงินขึ้นมาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ทุกคนก็เริ่มห่างหายกันไป จากคนสนิทเพื่อนรักมันก็เริ่มห่างหายเลือนลอยออกไปนะครับผม นะครับ เพราะว่าโลก เอกคิดว่าทุกคนนะแม่งคบกันที่ตังค์นั่นแหละนะครับพอเราไม่มีตังค์เนี่ยมันก็จบแล้วนะ ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มีคนเข้ามารับชมคลิปเอกนะ ครับ วันนี้ก็อากาศดีมากเลยนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับ ตาเอกบอกไว้เลยว่า อีก2วัน3วันเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานบวชที่บ้านตาเอกนะครับผม ถ้าใครอยากเห็นตาเอกไปแก้ผ้าเต้นนะกดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวถ้ามีคนคอมเมนต์ถึง50คอมเมนต์ตาเอกจัดให้เลยนะครับผม เดี๋ยวตาเอกจัดให้เลยเอาแบบเต้นแบบยาวๆ เต้นแบบหน้าด้านๆเลย เพราะว่ามันอาจจะเป็นครั้งแรกในชีวิตตาเอกด้วย และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม เพราะว่าตาเอกไม่เคยเต้นหรอกตั้งแต่เกิดมาตาเอกอายนะครับ เคยเต้นในโทรศัพท์ตั้งแต่มาทำ เปิด YouTube นี่แหละนะ นอกจากนั้นก็ไม่เคยทำนะครับไม่เคยเต้นให้ใครเห็นหรอกนะครับพี่ๆที่เห็นเอกก็เห็นแค่ในโทรศัพท์สวัสดีนะครับพี่ที่เข้ามารับชมตาเอกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม วันนี้ตาเอก มีโอกาสตื่นเช้าปกติตาเอกก็ตื่นเช้าทุกวันแหละแต่ตาเอกไม่ได้ออกมาถ่ายกลางทุ่งนาแบบนี้เพราะว่าตาเอกต้องทำกับข้าวห่อไปกินตอนเช้านะครับแต่วันนี้ตาเอกไม่ได้ห่อแล้ว วันนี้ตาเอกยกหน้าที่ให้เมียนะครับผมเพราะว่าตาเอกได้ประกาศ เอกราชไปแล้วนะครับผมว่าเฮ้ย ต่อไปอย่าให้ฉันทำกับข้าวนะเว้ยมันเป็นหน้าที่ของแก นะครับมันเป็นหน้าที่ของเมีย จะให้เมียมันมาเป็นใหญ่กว่าเราได้ไง เราทำงานหาตังค์เหนื่อยนะพอตังค์ออก เมียมันเอาตังค์ไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมียจะต้องซักผ้าหุงข้าวทำกับข้าว นะครับตัวเราไปทำงานชิวๆนะครับผมสบายเต้าแนวเต้าแนวเลยนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับล้อเล่นตามกระแสเขาเห็นเขาทำคลิปอะไรกันอ่ะเด็กก็บ้าตามเข้าไปนะฮะ ขอบคุณพี่ๆมากเลยที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตาเอกด้วยนะครับผมตาเอกก็ยังไม่รู้จะทำคลิปทำคอนเทนต์อะไรนะครับผม <coughs> มันก็จะไร้สาระหน่อยนะฮะต่อไปก็อาจจะมีคลิปโดดน้ำโดดท่าโดดคันนาหาปลานะครับ ตรงนี้เอกวิทย์ไปหลายรอบแล้วนะฮะ พี่เอกวิทย์ไปหลายรอบแล้วได้ปลาเยอะนะครับปลาช่อนเยอะมากเลยปลาช่อนปลาคอนะครับผม <coughs> นะครับ อย่าปลาเยอะมากเลย <coughs> นะครับ บรรยากาศดีมากเลยสวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีมากเลยนะครับผม <coughs> อากาศบ้านตาเอกเองนะครับผม เห็นตาเอกอยู่กลางทุ่งนานี่ไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับกรุงเทพมหานคร เขตมีนบุรีนะครับผม นะครับกรุงเทพก็มีทุ่งนาเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> ไม่ได้มีแต่ผับแต่บาร์สิ่งดีๆ ก็มีในกรุงเทพเหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะเพื่อนดีๆที่น่ารักก็มีในกรุงเทพเยอะเหมือนกันนะครับ นะฮะสวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกกันด้วยนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับอย่างที่ตาเอกบอกไว้เมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าถ้าใครอยากเห็นตาเอกทำคลิปเต้น แบบเต้นแบบ สะดุดติ่งเลยอ่ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวตาเอกจะจัดการให้นะครับผมสวัสดีพี่ที่เข้ามารับชมตาเอกนะครับวันนี้ตาเอกก็มีโอกาสได้ตื่นเช้าก็เลยเนี่ยแหละมาถ่ายคลิปนะครับท้องทุ่งนาบ้านตาเอกนะครับที่ตาเอกเกิดแล้วก็โตที่นี่นะครับตาเอกอยู่ที่นี่มา นานมากแล้วอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กอะฮะ36 ปี37นะครับเพราะว่าตุลาเนี่ยตาเอกจะครบ37 38แล้วล่ะ นะฮะก็ถือว่าแก่แล้วนะใช่ไหมฮะ แต่หน้าตามันไปเกินกว่า36 37แล้วนะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวเราลองมาปรับแต่งกันท่านหน่อยมันเป็นอะไร เตก็ทำไม่เป็นด้วย นะครับผม <coughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ <coughs> นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง10คนนะครับ ผมที่เข้ามารับชมตาเอก นะฮะผมวันนี้ตาเอกก็ตื่นเช้าหน่อยก็เลยมีโอกาส นะครับ ได้มาถ่ายท้องทุ่งนาที่บ้านตาเอกเพราะว่าวันนี้ตาเอกไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบเพราะว่าตาเอกสั่งเหล็กเข้าไปแล้วรอของมานะฮะ ก็เลยไม่ต้องรีบไปคุยกับลูกค้าแต่เช้า เลยไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะครับ <coughs> เพราะว่าพี่ตาเอก ผู้รับเหมาอีกคนนึงก็คงยังไม่แหกดากตื่นขึ้นมาตอนนี้นะฮะตาเอกก็เลยชิวๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ สวัสดีพี่ทั้ง6คนมากเลยนะครับ นะ <coughs> นี่ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศแบบสุดยอด แล้วก็วันนี้อากาศเย็นสบายมากเลยนะครับผม อากาศโคตรเย็นเลยอ่ะนะฮะอากาศเย็นมากวันนี้ที่บ้านตาเอกนะครับ อากาศเย็นนะครับ สวัสดีพี่ทั้ง8คนนะครับนะ <coughs> หรือมีคนพิมพ์สวัสดีเอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่มันไม่มี คอมเมนต์ไม่มีอะไรนะครับผม เพราะว่า ไม่รู้มันเป็นอะไรมันตั้งค่ายังไงไม่รู้นะครับ เอกก็ทำไม่เป็น นะครับผม เอกก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน ครับผมไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน สวัสดีมากเลยนะครับ พี่สวัสดีและขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะ นะครับ สวัสดีมากเลยวันนี้อากาศก็ดีมากนะฮะ นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะต้องไปทำงานกันนะครับ พี่ๆบางคนอาจจะกำลังนั่งอยู่ในรถ หรือพี่ๆบางคนอาจจะกำลังขับรถอยู่นะครับ ก็อย่าขับเร็วนะครับ อย่าขับเร็ว ยิ่งถ้าหลายๆคนอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเอกขอบอกเลยว่าพี่ๆอย่าขับรถเร็วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวนี้มนุษย์คนเรามันใจร้อนนะครับ ปาดหน้าปาดหลังนิดเดียวนั่นแหละมันก็ชักยิงเลยนะครับ อย่านะครับ อย่าเอาชีวิตดีๆของเราไปแลกกับไอ้คนพวกนั้นครับ เรายังมีคุณค่าเรายังมีชีวิตที่ยาวไกลนะครับ ผมเดี๋ยวนี้ ของพวกนี้ของอะไรที่มันไม่ดีมันมักจะหาซื้อง่ายนะครับ ผม นะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเดินทางกันแบบปลอดภัยหายห่วงนะครับ ตอนเช้าก็อย่าลืมกับกินกาแฟกันด้วย เดี๋ยวไปทำงานแล้วก็จะหลับบางคนทำโรงงานนะครับ กินกาแฟด้วยตอนเช้า เดี๋ยวจะหลับขาเครื่องจักร ลำบากลำบนนะฮะ <coughs> แล้วก็อย่าใส่น้ำตาลนะครับพี่ๆตอนเช้ากินกาแฟอย่าใส่น้ำตาลเดี๋ยวเบาหวานมันจะขึ้นนะครับ แค่นี้ก็อ้วนพอแล้วนะครับ ผม นะครับ อันนี้เอก ไม่อ้วนนะเอกไม่อ้วน <coughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอกกินอะไรมันยังไงมันก็ไม่อ้วนนะครับ ผม นะครับ วันนี้มันก็อากาศดีเหลือเกินนะฮะ อากาศช่างดีเหลือเกินวันนี้นะครับ ผม ก็สวัสดีนะครับและขอบคุณมากเลยนะครับที่มีพี่เข้ามาดูเอก ตอนนี้6คน หรือเปล่าแต่เอกก็ไม่รู้มันขึ้นรูปคนว่า6คนนะฮะผมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยฝากกดติดตามฝากกดอะไรของเขานะเป็นกำลังใจให้ช่องตาเอกด้วยนะครับผม อาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตนะครับตาเอกอาจจะดัง เหมือนคนอื่นเขาบ้างก็ได้นะครับ <coughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเอกอาจจะ ขอเมีย ซะหน่อยไปอัปเดตอุปกรณ์ ไปซื้อกล้องติดหน้าอกติดอะไรอย่างเขาซะหน่อยแล้วก็ อาจจะไปทำคลิปท่องเที่ยวเลยในอนาคตนะครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยนะครับ มาดูซิว่าชีวิตคนจนๆหน้าเร็วๆอย่างตาเอกเนี่ย นะครับ มันจะดีขึ้นไหมนะครับผม ดูแค่การแต่งตัวก็รู้แล้วนะครับถ้าวันหนึ่งพี่ๆเข้ามาดูตาเอกและเห็นตาเอกไม่ได้ใส่ชุดนี้เมื่อไหร่ แสดงว่าชีวิตตาเอกดีขึ้นกว่านี้นะครับผมตอนนี้ชีวิตตาเอกไม่ดี ตาเอกยังใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ ก็อย่าไปว่ามันมากกับไอ้เสื้อตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วเสื้อตัวนี้ตาเอกรักมันมากเลยนะครับ มันหาเงินให้ตาเอกมาเยอะมากมายเลยนะครับ มันเป็นเสื้อที่ตาเอก ทำขึ้นมาเองนะครับผมให้เขาตัดมาแล้วก็เปลี่ยนซิปเป็นซิปเหล็กนะครับผม นะ ก็สวัสดีขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมตาเอกทั้ง7คนนะครับผม <coughs> ใครที่เข้ามารับชมตาเอกก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมวันนี้เดินทางไปทำงานขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะครับผม <coughs> นะครับผมตาเอกไม่มีเลขเด็ดอะไรจะมาแจกนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตาเอกก็เพิ่งโดน ไปเหมือนกันนะครับผมโดนไปเหมือนกันนะครับผม นะครับแต่ถ้าใกล้ๆวันที่มันจะออกแล้วพี่ๆคนไหนอยากจะได้เลขเด็ดนะ คอมเมนต์หาตาเอกได้เลยเดี๋ยวตาเอกจัดให้ตาเอกบอกเลยว่าตาเอกมีสูตรล็อกที่แม่นมากๆนะครับแม่นมากๆเลยล่ะถ้าใครซื้อวิ่งโดนแน่นอนทุกงวดนะฮะ ถ้าใครซื้อแบบเอาไปลดเพิ่มแต้มแต้มเดียวโดนเลยนะครับผมอย่าง R33 ตาเอกได้23น่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะ ไอ้ตาเอกล็อกได้33มันออก23นะฮะ แล้วก็ครั้งเนี้ยตาเอกได้51ตรงๆเลยแต่ตาเอกไม่ซื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าตาเอกไม่ค่อยมีตังค์ ก็เลยไม่ได้ซื้อทำเล่นๆไปนะฮะ แต่ถ้างวดไหนพี่เพื่อนพี่ๆอยากจะได้ก็คอมเมนต์หาตาเอกได้เดี๋ยวตาเอกจะ เขียนให้ฮะ ลองดูกันคนเราคนจนก็หวังกับนี่คนรวยเขาก็หวังกับหุ้นใช่ไหมฮะผมก็กราบสวัสดีพี่ๆที่เข้ายัง สวัสดีพี่ที่ทั้ง7คนนะครับที่ยังเข้ามารับชมเอกพูดมาก น้ำลายไหลแล้วเนี่ยตาเอกเนี่ยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดสนุกสนุกแบบนี้ พอดีวันนี้ตื่นเช้าอ่ะนะฮะก็เลย มีโอกาสได้ มาไลฟ์กันหน่อยนะฮะ ก็สวัสดีพี่ๆมากเลยสวัสดีพี่ๆทุกคนเลย นะครับ อันนี้ก็ที่ใส่ปลานะครับหลานเอกน่าจะมาหาปลาตอนเช้าอ้าว ไปนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับ 7 โมงตอนนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศที่บ้านพวกพี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคอม เมนต์บอกเอกหน่อยนะครับผมอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับเอกอยู่กรุงเทพมหานครเขตมีนบุรีนะครับผมแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผมที่เอกอยู่ตลอดอันนี้ก็คือหัวปี ใหญ่มากเลยนะครับใครอยากได้หัวปีไปทำ ผัดหัวปีใส่ปลากระป๋องก็มาตัดเอาไปเลยแต่เอกห้อยไว้นี่แหละมาตัดเอาไปนะครับผม นะครับผมสวัสดีพี่ๆมากนะครับผม ตอนนี้เวลา 7:09 น.แล้วเดี๋ยวตาเอกต้องกราบลาไปทำงานก่อนแล้วก่อนไปตาเอกจะมา ร้องเพลง Facebook ให้ฟังเนื่องจากตาเอกไปเปิดการสร้างรายได้ใน Facebook นะครับไปเปิดโหมดมืออาชีพและไม่ได้อะไรเลยทักอย่างเพราะว่าอะไร ตาเอกไปเปิดโหมดการสร้างรายได้ใน Facebook มาไม่รู้มันเป็นอะไรลงอะไรก็ไม่มีคนดูนี่ตาเอกเลยเครียด อยากจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับผม ลงคลิปอะไร มันก็ไม่มีคนดู ผมจึงอยากรู้ ว่าผมต้องทำแบบไหน คลิปไลค์คลิปเลียว คลิป short หรือคลิป ไฮไลท์ ผมก็ลงทุกวัน ก็ยังไม่มีคนดู อยากบอกเฟซบุ๊ก เขาเอาอะไรชี้วัด คลิปต้นฉบับ มันต้องทำแบบไหน ผมถ่ายทุ่งนา เสียงเพลงก็ไม่ได้ใส่ แต่แล้วทำไม ไม่มีคนดูสักที ทำเฟซบุ๊กมา ถ้านับเวลาก็เดือนกว่า ไม่มีความคืบหน้า ไม่มีทั้งผู้ติดตาม จนผมถอดใจ วันนี้ผมไม่ทำต่อ พอกันพอที เฟซบุ๊กฉันขอลาก่อน สวัสดีครับพี่ๆนะครับ ก็เนื่องจาก <laughs> เอกไปเปิดโหมดมืออาชีพใน Facebook มาเพราะว่าเอกไปดู YouTube แล้วก็ ลงคลิปอะไรก็ไม่มีคนดูเพราะว่าน่าจะเป็นกฎข้อห้ามของเขาเนี่ยมันต้องเยอะมากมายก่ายกองมาเริ่มเติดเหลือเกินนะครับมันก็ทำให้เรา ไม่มีคนดู เพราะว่าเราไปเชื่อกับคนที่เขาโพสต์ไงว่า ลงคลิปสั้นลงคลิปยาวแล้วได้ตังค์เป็นแสนเป็นล้านโอ้เอกก็ไม่รู้ขี้โม้เปล่านะครับผมตอนนี้จะจ่ายแล้วเดี๋ยวเอกต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจะมีงานบวชแถวบ้านเอกนะครับผม ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเห็นคลิปเอกไปเต้นนะครับเต้นแบบเสด็จสะเดาเลยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะเอกก็เกิดมาไม่เคยเต้นด้วยนะครับคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวไปจัดให้นะครับเดี๋ยวไปสั่งหาชุดทุเรศทุลังมาใส่ให้ดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาเอกเป็นกำลังใจให้ตาเอกด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดินทางไปทำงานด้วยความสวัสดิภาพขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเงินทองไหลมาเทมาสวัสดีครับ